สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ PopZaDekBa และตอนนี้เรากำลังเล่นเกม Unturned วันนี้เราจะมาโชว์เรื่อง craft กล่องเก็บของแบบง่ายที่สุด หรือว่า crate กันนะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าจะ craft กล่องเนี่ย เราต้องมีอุปกรณ์ในการตัดไม้ซะก่อน ซึ่งก็คือ axe หรือขวานนะครับ ในเกมนี้จะมีขวานอยู่สองประเภท ก็คือ axe กับ fire axe เราสามารถหาได้ทั่วไปในตัวเมือง หรือที่สถานีดับเพลิง จากนั้นเราก็เอา axe ของเราไปตัดต้นไม้เลยครับ เราสามารถใช้ axe ของเราคลิกซ้ายหรือคลิกขวาในการตัดต้นไม้ก็ได้นะครับ เมื่อเราตัดเสร็จเราจะได้ log กับ stick ออกมานะครับ และอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะมีก็คือ hand saw นะครับ สามารถหาทั่วไปได้ตามตัวเมืองเช่นกัน อย่างที่สองที่ต้องมีนะครับก็คือ skill ให้กดไปที่แท็บนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของ skill เลื่อนลงไปหา skill ที่ชื่อว่า Craftman อัพอย่างน้อยเลเวลหนึ่งเพื่อที่สามารถจะสร้าง Wooden Crate ได้สำหรับ อี เอ็กซ์ พี นะครับ สามารถหาได้จากการฆ่าซอมบี้ ฆ่าสัตว์ หรือทำการตัดต้นไม้ก็ได้นะครับ เมื่อเรามีของและมี skill พร้อมแล้ว เราสามารถทำ Wooden Crate ได้เลย สูตรในการสร้าง Wooden Crate ก็คือ สอง Wooden Frame บวกกับ สาม Wooden Cross นะครับ สำหรับ Wooden Frame นะครับ ให้เราเอาล็อกของเราไปใส่ในช่องของ crafting นะครับ ใส่ไปแล้วเราจะได้ออกมาเป็น สี่ บอร์ด อุ๊บ ใส่ไปแล้วจะได้ออกมาเป็น สี่ บอร์ด เมื่อเราเอาบอร์ด สี่ บอร์ดรวมกัน มันจะได้ออกมาเป็น สอง Wooden Plate แล้วก็เมื่อเราเอา สอง Wooden Plate มารวมกัน มันจะได้เป็น หนึ่ง Wooden Frame สำหรับ Wooden Cross นะครับ เราจะต้องใช้ stick ในการสร้างมันมา แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามี stick ไม่เยอะ เราสามารถใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ โดยการเอาบอร์ดของเราไปวางไว้ในช่องข้างบน แล้วเอา hand saw ของเราใส่ในช่อง tooling มันจะได้ออกมาเป็น stick จากนั้น สอง stick ของเราเนี่ยสามารถรวมกันได้เป็น หนึ่ง Wooden Support จากนั้นเราก็เอา Wooden Support ของเรา สอง อันรวมกันจะได้ หนึ่ง Wooden Cross สร้างขึ้นมาให้ครบ สาม ชิ้นนะครับ เมื่อเรามีของครบแล้ว เราก็เอาของ สอง อย่างนี้มา craft ด้วยกัน มันจะออกมาเป็น Wooden Crate นะครับ สำหรับการใช้ Crate นะครับ วิธีใช้ง่ายๆครับ กดคลิกไปที่แท็บ กดที่ Equip จะเป็นการใช้วางครับ เลือกตำแหน่งวางได้ ถ้าเราต้องการจะหมุนของ เราสามารถคลิกขวาในการหมุนของได้เช่นกัน เมื่อเราเลือกได้เสร็จปุ๊บ เราก็คลิกซ้ายเพื่อเป็นการวาง คุณสมบัติอย่างแรกของ Crate ก็คือสามารถเก็บได้ สี่ ช่องนะครับ และอีกอย่างหนึ่งของ Crate ก็คือสามารถใช้กล่องนี้แชร์กับทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ได้ แต่ถ้าต้องการเก็บกล่องที่ใหญ่กว่านี้ หรือว่าต้องการใช้กล่องที่สามารถแชร์กันได้เฉพาะในเพื่อนในกลุ่มเท่านั้น ขอให้แนะนำไปดูในวิดีโอของการสร้าง chest แทนนะครับ สำหรับคลิปนี้เรื่องทำ Crate ก็หมดแล้ว ก็ขอให้เจอกันใหม่กันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ